สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งนะคะในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนค่ะ และในวันนี้นะในรายการของเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent เราจะไปพูดคุยกับครอบครัวศรีนรงค์ครอบครัวนักดนตรีคลาสสิก นักเรียนทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิก ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ช่วง Teen Style ไปเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย ผ่านการเล่าเรื่อง แบบเน้นการสร้างประสบการณ์สดใหม่ กับมิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ และในช่วง TK Teen พบกับเรื่องราวของคนที่มีเสียงเพลงในหัวใจ กับกิจกรรมพี่เลี้ยงดนตรี ที่อุทยานการเรียนรู้ TK park
หนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในด้านของการดนตรีนั้นนะคะก็คือพระองค์เนี่ยทรงมีพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าประทานการสนับสนุนดนตรีคลาสสิกอย่างเป็นรูปธรรมค่ะในช่วง Teen Talent วันนี้นะคะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับสมาชิกครอบครัวศรีนรงค์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ได้รับประทานทุนรุ่นแรกๆเลยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นทุนเกี่ยวกับการส่งเสริมการศึกษาด้านดนตรีคลาสสิกค่ะพี่ป่านอุทัยศรีศรีนรงค์ค่ะและน้องปุยพินทุสรศรีนรงค์ค่ะ
Teen Talent ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะวลิงก็นั่งอยู่กับพี่ป่านและน้องปุยจากครอบครัวศรีนรงค์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับครอบครัวนักดนตรีตัวจริงเลยเพราะครอบครัวศรีนรงค์นะคะเป็นครอบครัวที่เป็นนักดนตรีทางบ้านเลยเนอะคุณพ่อก็ใช่พี่ชายก็ใช่อย่างคุณแม่นี่ถึงจะแบบไม่ได้เล่นแต่ก็ชอบฟังดนตรีใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราสองคนก็ยังแบบเป็นนักเรียนดนตรีอีกอะไรทำให้เรารักในดนตรีขนาดนี้คะ
อย่างแรกที่ทำให้เราเล่นดนตรีนะคะคงเป็นเพราะว่าคุณพ่อด้วยเนอะเพราะว่าคุณพ่อเราเป็นนักดนตรีใช่ไหมคะท่านก็จะปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กๆให้เราฟังเพลง
ค่ะ ค่ะ
เราเองเนี่ยก็ได้ตามคุณพ่อไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยซึมซับดนตรีไปในตัวค่ะ
ทำให้เราเห็นว่าการทำงานที่เป็นนักดนตรีอย่างมืออาชีพจริงๆเขาทำกันยังไงพอเรามีโอกาสได้เล่นดนตรีแล้วได้เริ่มทำงานคล้ายๆคุณพ่อเนี่ยเราก็จะเริ่มชอบมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับแบบว่าเรามีพื้นฐานซึมซับมาแล้วตั้งแต่เด็กทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ ถามถึงพี่เป้บ้างดีกว่านะคะวันนี้พี่เป้ไม่ได้มาร่วมในรายการเราด้วยแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นคนแรกของครอบครัวที่ไปเป็นนักเรียนทุนแล้ว
ค่ะ
ยังเป็นนักเรียนทุนคนแรกของทุนของสมเด็จพระพี่นางด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างของป่านล่ะคะป่านเข้าไปเป็นนักเรียนทุนได้ยังไงคะ
ใช่ ค่ะของป่านเนี่ยเรื่องมันก็มีอยู่ว่าป่านก็มีโอกาสไปศึกษาปริญญาตรี
ค่ะ
ด้านเชลโลเนี่ยค่ะที่ประเทศฮ่องกง
ค่ะ
ทีนี้ป่านก็ได้รับทุนนะคะจากทางฮ่องกงเลย ตอนนั้นยังไม่ได้ทุนพระองค์ท่าน
ค่ะ
แต่พอศึกษาได้ถึงปีที่2เนี่ยก็เกิดสภาวะโลกซาร์สคือจะต้องเกิดวิกฤตอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่ทราบจะทำยังไง ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจขอทุน ไม่ได้นึกถึงทุนพระพี่นางเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่มีความสามารถพอ ก็มีโอกาสได้เข้าแคมป์ชื่อแวร์บีเอที่สวิตเซอร์แลนด์ทำให้ป่านได้เจอพระองค์ท่านโดยบังเอิญที่นั่น
ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่านจะเสด็จ
ค่ะ
ทีนี้พระองค์ท่านก็ทรงมีพระเมตตามากให้เข้าเฝ้า แล้วก็ทรงถามถึงเรื่องเรียน แต่เราก็ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องทุนอะไร เรียกว่าพอเราได้เข้าเฝ้าเราเห็นพระองค์ท่านมีพระเมตตาเราถึงกล้าที่จะไปขอทุน
ค่ะ
มากกว่า พอกลับมาเมืองไทยป่านก็ทำเรื่องขอทุนไปค่ะ
ของปุยจะไม่ได้รับทุนจากพระพี่นางนะคะแต่ว่าตอนนี้ปุยเป็นหัวหน้าวงดุริยางค์เยาวชนไทย
ค่ะ ค่ะ
ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอค่ะ
ก็เรียกว่ามีความผูกพันกับพระองค์ท่านทั้ง3คนเลยเนอะในฐานะของเราสองคนนะคะคิดว่ามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของนักดนตรีคลาสสิกกับสังคมปัจจุบันเนี่ยเรามองมันยังไงกับอาชีพนี้คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จากที่เห็นตามคุณพ่อไปตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเติบโตขึ้นเยอะมากจะเห็นได้จากโรงเรียนดนตรี
ค่ะ ค่ะ
ที่มีขึ้นมาเยอะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีมหาลัยที่เปิดสอนทางด้านนี้โดยเฉพาะเปิดภาควิชานี้ขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด็กสมัยนี้นี่เก่งกันมาก ก็รู้สึกดีใจที่เด็กๆมีโอกาสได้เรียนรู้มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตั้งแต่สมเด็จพระพี่นางทรงสิ้นพระชนม์ไปเนี่ยทำให้สื่อหรือว่าหนังสือต่างๆหันมาสนใจทางด้านนี้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าแต่ตอนแรกเนี่ยหลายคนไม่ทราบว่ามีกองทุนนี้อยู่ด้วยซ้ำไป ค่ะ เพราะว่าเรามีกันอยู่เงียบๆเล็กๆ เป็นกลุ่มของเราทำให้เนี่ยค่ะเป็นเพราะพระองค์ท่านด้วย
ปุยว่าตอนนี้มันก็ โตขึ้นเยอะแล้วนะคะก็ปุยเองก็สอนด้วยปุยจะสอนเป็นเด็กๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เห็นเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกเล่นดนตรีคือเขามองไปถึงว่าดนตรีเนี่ยทำให้ลูกเขามีสมาธิเขาไม่ได้มองแค่ว่าดนตรีสร้างเสียงเพลงอย่างเดียวแล้วเขามองข้ามไปถึงสมาธิจะมีผลประโยชน์ด้านกับคณิตศาสตร์ลูกเขาอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ช่วยจริงๆนะคะเพราะว่าเวลาเราเล่นเราต้องมีสมาธิ
กว้างขึ้นด้วยช่วยขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
สุดท้ายแล้วนะมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างไหมคะ
ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆนะคะมาเล่นดนตรีกันเยอะๆเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยยังให้ประโยชน์ต่อตัวของเพื่อนๆเองด้วยนะคะแล้วก็ให้ประโยชน์ต่อคนรอบข้างจะได้ฟังเสียงเพราะๆที่เพื่อนๆได้เล่นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าน้องคนไหนชอบดนตรีแต่ว่าไม่ได้เรียนดนตรีอย่างพี่ป่านะคะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าเผื่อว่าอย่าไปทิ้งมันนะคะเราอาจจะเรียนหมอหรือว่าเรียนอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าพยายามจับมันอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งก็ยังดีอย่างน้อย แล้วก็สร้างสุนทรียภาพให้กับตัวเองได้
เพื่อนๆ คะและนี่แหละค่ะคือเยาวชนตัวอย่างนะคะที่เขาเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะถึงแม้สิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อาจจะไม่ได้โอ้โหเป็นสิ่งที่เลิศหรูอะไรมากมายแต่อย่างน้อยเนี่ยเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเลือกเองแล้วมันจะทำให้พวกเขามีความสุขค่ะเอาละค่ะและตอนนี้คุณหมอสติเฟื่องเขาก็รอเราอยู่แล้วค่ะในช่วงของ Book Therapy
คุณหมอหมอหมอให้ สวัสดี
โอ้โหสวัสดีครับ
มือขวาอยู่ไหนคะมือขวา
มือขวาครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แหมคุณคนไข้เนี่ยอยากทักทายหมอแบบร็อกเกอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่ะแน่นอนค่ะคุณหมอคะเพราะว่าหนูเนี่ยมีดนตรีร็อกอยู่ในหัวใจ
อือหือ ดีครับ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมองานเข้าค่ะคุณหมอคะ
เอาว่ามาว่ามาว่ามา
คืออย่างนี้ค่ะมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะคุณหมอคะเวลาที่หนูฟังเพลงร็อกก่อนนอนทีไรเนี่ยมันทำให้หนูนอนไม่หลับคือพอจะข่มตานอนมันก็นอนไม่หลับ
อืม ครับ ไม่หลับ หมอมีข้อแนะนำนะครับ
ค่ะคุณหมอ
หยุดนะครับหยุดฟังดนตรีนะครับแล้วทำให้เราดีขึ้นเลยนะครับ
โอ้โหคุณหมอคะหนูจะหยุดฟังได้ยังไงล่ะคะคุณหมอคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไร
เสีย
because
วาย
ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไปแหมเป็นงานนะเนี่ย
จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าว อัน เอางี้ครับหมอมีวิธีแก้ไขนะครับอย่างเราเนี่ยต้องแก้ไขด้วยเสียงดนตรีครับ
อ๋อจริงเหรอคะคุณหมอ
นี่แหละครับ
อะไรคะ
ป๊าบ
โอ้โห 100 Jazz Album Review แต่งโดยอนันต์ลือประดิษฐ์
ใช่ครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการรวบรวมเสียงดนตรีแจ๊สนะครับซึ่งมีมานับไม่ถ้วนแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วครับยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีไว้อีกมากมายที่สอดแทรกเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงการด้นสดดนตรีสไตล์บอสซ่าหรือว่าจะเป็นความโรแมนติกของเสียงเปียโนครับ
โอ้โห แน่ตำนานกีตาร์ไฟฟ้า
ใช่ครับ
โอ้โห
ถูกต้องเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะหนูขออนุญาตคุณหมอเนี่ยยืมหนังสือเล่มนี้กลับไปอ่านที่บ้านจะกลับไปอ่านตำนานกีตาร์ไฟฟ้าแตวแตว
โอ้ได้เลยครับงั้นเชิญคุณคนไข้เลยนะครับตามเสียงหัวใจไปตามจังหวะเพลงเลยนะครับ
โอ้ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อไปแล้วนะคะคุณหมอ
โชคดีครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
ไปเลยครับไปเลยครับโชคดีครับ มาเรียนรู้ทุกจังหวะเสียงเพลงกับถ้อยบรรเลงใน 100 Jazz Album Review นะครับ